สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะครับ อยู่กับคุณครูแกงส้มครับในรายการ Aksorn Learn แล้ววันนี้ครับเราเนี่ยอยู่ในช่วงสุดท้ายแล้วครับของหน่วยการเรียนที่ 2 นั่นก็คือเรื่องรัฐธรรมนูญกับการเมืองการปกครองไทย และในวันนี้เราจะพูดถึงประเด็นเกี่ยวกับการปฏิบัติตนตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญ และครูก็เพิ่มให้อีกหนึ่งเรื่องด้วยก็คือเรื่องการถ่วงดุลอำนาจทั้ง 3 อำนาจของฝ่าย ต่างๆในอำนาจอธิปไตย ซึ่งสิ่งที่จำเป็นจะต้องมีเหมือนเดิมเลยครับครูแกงส้มก็คงจะต้องพูดถึงทุกๆคลิปนั่นก็คือหนังสือเรียนคุณภาพเล่มนี้ครับหนังสือพิมพ์ของสำนักพิมพ์อักษรเจริญทัศน์ซึ่งหนังสือเล่มนี้นะครับวันนี้เราอยู่ในหน่วยการเรียนที่ 2 การเปิดประกอบการเรียนพร้อมกันหรือยังครับที่จะเรียนกันในวันนี้ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ อย่างที่คุณครูแกงส้มบอกไปครับว่าเทปนี้เป็นเทปสุดท้ายแล้วครับสำหรับการเรียนหน่วยการเรียนนี้นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในหน่วยการเรียนนี้เนี่ยเราควรจะต้องไปเจาะจงที่เรื่องการปฏิบัติตนตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญแต่ครูแกงส้มมองว่าเนื้อหามันไม่ได้เยอะมากเพราะฉะนั้นครูแกงส้มมีแถมก็คือเรื่องการถ่วงดุลอำนาจอธิปไตย วันนี้ครูแกงส้มอยากพานักเรียนไปรู้จักกับคนคนหนึ่งครับนี่เลยครับภาพที่นักเรียนเห็นอยู่ขณะนี้ครับนั่นก็คือมองเตสกีเอหรือถ้าอ่านแบบฝรั่งเศสก็คือมองเตสกีเยครับผมคนคนนี้เนี่ยมีความสำคัญยังไงนักการเมืองหลายๆคนของคนไทยครับเคยพูดถึงท่านครับ ท่านเนี่ยพูดไว้อย่างชัดเจนเลยครับมองเตสกีเยพูดว่าเมื่อใครก็ตามอะครับมีอำนาจอะแต่ละคนนะครับที่มีอำนาจเนี่ยก็มักจะมีการลุแก่อำนาจตัวเองนั่นก็หมายความว่าใช้อำนาจของตัวเองอะไปในทางที่ไม่ชอบเพราะฉะนั้นแล้วอะเราจะจัดการยังไงดีอะกับการที่คนเนี่ยมักจะลุแก่อำนาจจึงจำเป็นจะต้องมีการตรวจสอบซึ่งกันและกันครับและนี่เองครับเลยเป็นที่มาของระบบการ Check and Balance อีกครั้งนะครับ Check and Balance หรือระบบถ่วงดุลอำนาจนั่นเองอย่างในบ้านเราไงครับระบบถ่วงดุลอำนาจเนี่ยของอำนาจอธิปไตยที่เราเรียนไปตั้งแต่หลายๆเทปที่ผ่านมาก็คือนิติบัญญัติบริหารแล้วก็ตุลาการใช่ไหมครับก็จะมีการถ่วงดุลซึ่งกันและกันนี่คือแนวความคิดที่จุดกำเนิดนะครับมาจากมองเตสกีเอ วันนี้ประเด็นที่ครูแกงส้มจะพูดต่อก็คือการถ่วงดุลอำนาจนี้ในแต่ละฝ่ายเนี่ยมันถ่วงดุลกันอย่างไร เขาถ่วงดุลกันอย่างไรเพื่อไม่ให้แต่ละฝ่ายเนี่ยลุแก่อำนาจเกินไปเรามาดูกันที่ฝ่ายนิติบัญญัติก่อนเลยครับ เรามาดูการถ่วงดุลอำนาจฝ่ายนิติบัญญัติกันครับฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยถ่วงดุลอำนาจกับฝ่ายบริหารด้วยวิธีไหนมาดูครับหนึ่งเลยครับผมหนึ่ง นิติบัญญัติครับถ่วงดุลอำนาจฝ่ายบริหารนะครับด้วยการให้ความเห็นชอบ ให้ความเห็นชอบนะครับ ความเห็นชอบบุคคล ที่จะเป็น นายกรัฐมนตรี ผ่านการเสนอชื่อของสภาผู้แทนราษฎร มากไปกว่านั้นก็คือ เมื่อมีการเสนอชื่อจนกระทั่งได้บุคคลที่เหมาะสมแก่การเป็นนายกโดยสภาผู้แทนราษฎรแล้ว นำชื่อดังกล่าวครับประธานสภาครับจะนำชื่อดังกล่าวเนี่ย ขึ้นถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหรือพระมหากษัตริย์ของเราครับเพื่อที่จะให้พระองค์เนี่ยลงพระปรมาภิไธยมีพระบรมราชโองการ แต่งตั้งนายกรัฐมนตรีและประธานสภาครับก็จะเป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการ นี่อันที่1ครับ อันที่2ครับ ตรวจสอบฝ่ายบริหารด้วยวิธีไหนครับ ยังจำได้ไหมในเทปก่อนครูแกงส้มบอกว่า คณะรัฐมนตรีอะครับผมจะสามารถเข้ามาบริหารประเทศเราได้สิ่งที่จำเป็นจะต้องมีและจะต้องเกิดขึ้นก่อนเข้ารับตำแหน่งโดยสมบูรณ์ก็คือครม.ครับครม.ตัวนี้ตัวย่อมาจากคำว่าคณะรัฐมนตรีนะครับจะต้องทำไมครับผมจำเป็นจะต้องแถลงนโยบายครับผม จำเป็นจะต้องแถลงนโยบายครับต่อสภาก่อน เพื่อให้สภาเนี่ยรับทราบถึงประเด็นที่ คณะรัฐบาลชุดนั้นเนี่ยจะต้องแถลงและการแถลงก็คือการอ่านตามตัวอักษรเลยครับที่ได้ร่างมาเพราะมันคือการแถลงต่อหน้าสภาผู้แทนราษฎร นี่คือ2ข้อแล้วนะครับข้อที่3ครับผม ข้อที่3ครับถ่วงดุลอำนาจด้วยวิธีไหนก็คือด้วยวิธีการตรวจสอบการทำงานของฝ่ายบริหาร ข้อ3นะครับข้อ3ตรวจสอบการทำงาน ของฝ่ายบริหาร ย้อนความรู้กลับไปในเทปก่อนเราบอกไปแล้วว่านิติบัญญัติตรวจสอบฝ่ายบริหารด้วยวิธีการไหนเอ่ย ก็คือการตรวจสอบด้วยการตั้งกระทู้ถามก็ได้ ทำได้ครับ ทำอะไรได้อีกครับผม ตรวจสอบด้วยการอภิปรายทั่วไปเปิดอภิปรายทั่วไป ตรวจสอบด้วยวิธีไหนอีกครับผมข้อ3ครับ อภิปรายเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ ได้หมดเลยนี่คือการตรวจสอบฝ่ายนิติบัญญัติที่มีต่อฝ่ายบริหารเราไปต่อกันที่การถ่วงดุลอำนาจฝ่ายนิติบัญญัติที่มีต่อฝ่ายตุลาการกันครับถัดมาครับฝ่ายนิติบัญญัติควบคุมฝ่ายตุลาการด้วยวิธีไหนประการแรกเลยครับควบคุมฝ่ายตุลาการก็คือว่า ในการทำงานของสภาผู้แทนราษฎรนะครับ จะต้องมีการพิจารณางบประมาณถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยฝ่ายนิติบัญญัตินะครับก็จะควบคุมฝ่ายตุลาการด้วยการควบคุมงบประมาณประจำปีครับผม กับอีกหนึ่งอย่างครับที่ชัดเจนมากๆเลยครับข้อ2ครับนั่นก็คือการออกกฎหมายครับ ออกกฎหมายครับเพื่อให้ศาลนะครับผม ใช้เป็น เข็มทิศนะครับใช้ในการตัดสินนะครับผม คดีความต่างๆ นั่นเองนี่คือหลักๆครับที่ฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยจะทำหน้าที่ในการควบคุมฝ่ายตุลาการ เราไปต่อกันที่ฝ่ายบริหารครับฝ่ายบริหารก็คือคณะรัฐมนตรีเนี่ยเขาควบคุม ฝ่ายนิติบัญญัติด้วยวิธีไหนโอ้โหเครื่องมือเด็ดเลยครับ เป็นเครื่องมือที่ฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยต้องยำเกรงและไม่อยากให้เกิดขึ้นนั่นก็คือการยุบสภาถามว่าทำไมไม่ค่อยอยากให้เกิดขึ้นคือแบบนี้ครับแน่นอนว่าการเลือกตั้งมาเนี่ยก็จะต้องเข้าถึงพี่น้องประชาชนและการเดินไปถึงประชาชนในทุกๆที่เนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะต้องใช้ ระยะเวลา รวมถึงทั้งเนี่ยเมื่อมีการเลือกตั้งใหม่มานะครับผมก็จำเป็นจะต้องจัดสรรงบประมาณหรือการบริหารการพูดการเป็นปากเสียงให้ประชาชนในเขตพื้นที่นั้นเนี่ยได้รับการดูแลอย่างทั่วถึง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่ามีการยุบสภาไวเกินไปนะครับบทบาทเหล่านี้เนี่ยสสอาจจะยังไม่อยากทำเต็มที่แต่เมื่อฝ่ายบริหารมองแล้วว่านิติบัญญัติกับฝ่ายบริหารเนี่ยมันไม่น่าจะทำการสอดรับกันหรือมันน่าจะเป็นอุปสรรคซึ่งกันและกันหรือมีการตรวจสอบอย่างเข้มข้นจนฝ่ายบริหารเนี่ยเริ่ม รู้สึกว่าอำนาจของตัวเองเนี่ยสั่นคลอนท้ายที่สุดฝ่ายบริหารจะคืนอำนาจให้กับประชาชนครับให้ประชาชนเนี่ยเป็นคนตัดสินใจเองด้วยการยุบสภา เน้นนะครับ นี่หลักๆเลยคือยุบสภา ส่วนฝ่ายตุลาการครับผมเน้นอีกครั้งนะครับ ส่วนฝ่ายตุลาการครับบริหารเนี่ยจะเรียกว่าเข้าไปถ่วงดุลเนี่ยครับคงจะไม่ได้ครับ เนื่องจากว่าฝ่ายตุลาการเนี่ยเป็นในรัฐธรรมนูญของเราเนี่ยถือเป็นอำนาจอิสระครับที่จะทำหน้าที่ในการพิจารณาคดีความ เพราะฉะนั้นแล้วครับการที่ฝ่ายบริหารเนี่ยจะไปแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมเนี่ยคงจะเกิดขึ้นไม่ได้ครับแต่ให้ฝ่ายบริหารรู้ไว้เสมอว่าเมื่อนิติบัญญัติออกกฎหมายมาแล้วครับฝ่ายตุลาการจะมีหน้าที่เอาตัวบทกฎหมายนั้นนะครับตัดสินด้วยความเป็นธรรม เราไปต่อกันที่การถ่วงดุลอำนาจจากฝ่ายตุลาการบ้างครับ ฝ่ายตุลาการนะครับผมตรวจสอบฝั่งนิติบัญญัติและตรวจสอบฝั่งบริหารด้วยวิธีไหนทั้งสองเลยครับครูแกงส้มเขียนอย่างนี้เลยครับตรวจสอบด้วยวิธีเดียวเลยครับก็คือตรวจสอบด้วยการตัดสินครับ ตัดสินคดีต่างๆครับที่ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับไม่ว่าจะเป็นสส สวหรือรัฐบาลคณะรัฐมนตรีใครก็ตามครับที่กระทำความผิดนี่คือสิ่งที่ตุลาการนะครับได้ทำการตัดสินและจะต้องตัดสินอย่างเป็นธรรมครับโดยไม่คำนึงถึงว่าเขาคนนั้นจะมีอิทธิพลมากน้อยขนาดไหนแต่ควรต้องคำนึงถึงอะไรครับความถูกต้องของกฎหมายซึ่งจะต้องตัดสินอย่างเป็นธรรม ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือการถ่วงดุลอำนาจของกันและกันครับของฝ่ายนิติบัญญัติของฝ่ายบริหารและฝ่ายตุลาการ ครูแกงส้มกำลังนำเข้าสู่ประเด็นถัดไปแล้วนะครับเด็กๆ ประเด็นนี้เคลียร์แล้วนะครับประเด็นถัดไปที่ครูแกงส้มอยากจะพูดถึงต่อคืออะไรมาดูกันเลยครับ เรามาอยู่ในประเด็นสุดท้ายแล้วครับสำหรับการเรียนในวันนี้นะนักเรียนสู้ๆนะนั่นก็คือเรื่องแนวทางการปฏิบัติตนตามบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับสิทธิเสรีภาพและก็หน้าที่ครับแนวทางในการปฏิบัติตนนะครับผมเกี่ยวกับสิทธิเสรีภาพและก็หน้าที่ตามรัฐธรรมนูญเนี่ยมีอะไรบ้างเรามาดูกันนะครับ มาดูครับข้อที่1ครับ แนวทางในการปฏิบัติตนตามบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญที่ดีเนี่ยเกี่ยวกับสิทธิเสรีภาพและหน้าที่คือประชาชนนะครับจะต้องรู้จักการเคารพสิทธิ์ของกันและกันโดยไม่ละเมิดเสรีภาพของผู้อื่น ไม่แปลกครับที่เราจะมีการชุมนุมเรียกร้องในสิ่งที่เราต้องการหรือในสิ่งที่เราได้รับความไม่เป็นธรรม แต่เราเองก็ไม่มีสิทธิ์ครับที่การเรียกร้องของเราเนี่ยจะไปละเมิดเสรีภาพของผู้อื่นเช่นการปิดถนนหนทางเพราะนั่นหมายความว่าการเดินทางของผู้อื่นซึ่งเขาไม่ได้เป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียกับการเรียกร้องในครั้งนี้ได้รับผลกระทบไปด้วยพอได้นะครับ ข้อที่2ครับ แนวทางในการปฏิบัติตนที่ดีก็คือจะต้องรู้จักใช้สิทธิ์ของตนเองและก็แนะนำให้ผู้อื่นเนี่ยรู้จักใช้รวมถึงทั้งรักษาสิทธิ์ของตนด้วยเช่นเรามีสิทธิ์ในการเลือกตั้งถึงเวลาเราก็มีหน้าที่ไปเลือกตั้งสิทธิ์ในการเลือกตั้งเนี่ยสำคัญมากนะครับเพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยวันที่เราเนี่ยรู้สึกว่าเราได้รับผลกระทบ จากการบริหารราชการที่ผิดพลาดของผู้นำประเทศใครก็ตามเราสามารถจำภาพนี้ครับที่เขาทำความเสียหายที่เขาเนี่ยบริหารราชการแผ่นดินที่ทำให้เกิดความวุ่นวายแล้วเราก็จำภาพว่าเราจะไม่เลือกเขาคนนั้น เมื่อถึงเวลาวันที่เราต้องใช้สิทธิ์เราก็ไปใช้สิทธิ์อย่างเต็มที่ครับในการเลือกตั้งโดยไม่เลือกเขา เพียงแต่ว่าเมื่อผลออกมาเป็นอย่างไรเราก็ยอมรับและเราจะไม่เสียใจทีหลังครับเพราะว่าเราใช้สิทธิ์นั้น สิทธิ์ของเราอย่างเต็มที่ ประการที่3ครับ แนวทางในการปฏิบัติตนที่ดีก็คือการรู้จักร่วมมือกับหน่วยงานของภาครัฐและก็ภาคเอกชนเพื่อคุ้มครองสิทธิมนุษยชนเพราะทุกคนในสังคมเท่ากันครับเมื่อเห็นใครก็ตามครับถูกเอารัดเอาเปรียบเห็นภาพทารุณกรรมหรือการกักขังหน่วงเหนี่ยวใครก็ตามหนูต้องเป็นปากเสียงครับหนูจะต้องคอยดูแลเป็นตาให้กับหน่วยงานทางภาครัฐ เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ใครถูกละเมิดสิทธิ์ ข้อ 4 ลูก ก็คือการส่งเสริมสนับสนุนและดำเนินงานขององค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญพูดแบบนี้ครูทวนอีกสักครั้งได้ไหม องค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญมีอยู่กี่องค์กรนะครับ5องค์กรด้วยกันเขียนย่อๆแล้วมาช่วยกันมีอะไรบ้างนะครับ 1กกต.คณะกรรมการการเลือกตั้ง 2. คตง.คณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน 3. ปปช.คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ 4. กสม.คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนและองค์กรสุดท้ายองค์กรที่ 5 ไม่มีตัวย่อนะครับนั่นก็คือผู้ตรวจการแผ่นดิน ทุกคนเราอะครับจะต้องมาช่วยกันครับผมทำไมเอ่ยครับสนับสนุนครับแล้วก็ ส่งเสริมการดำเนินงานขององค์กรอิสระต่างๆมาที่ต่อกันที่ข้อที่ 5 แล้วนะครับ ข้อที่ 5 ครับช่วยกันคนละไม้คนละมือครับเราเป็นเด็กก็ช่วยได้ครับเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนและปลูกฝังแนวความคิดเรื่องสิทธิมนุษยชนให้แก่ชุมชนหรือสังคมตามสถานภาพสถานภาพคืออะไรครับก็คือตำแหน่งทางสังคมหนูเป็นนักเรียนหนูก็เผยแพร่ความรู้ในมิติของนักเรียนที่จะมีส่วนช่วยสังคมอย่างไรบ้างแล้วก็ตามบทบาทก็คือการปฏิบัติตามสถานภาพที่พึงกระทำ และข้อสุดท้ายครับข้อที่ 6 ลูกก็คือการปฏิบัติตนนะครับ ตามบทบาทหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเช่นให้ความร่วมมือกับหน่วยงานของภาครัฐในการทำรงไว้ซึ่งสถาบันชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ เพราะนี่คือ3สถาบันหลักที่ยึดเหนี่ยวจิตใจคนในสังคมไทยทุกระดับชั้น แล้วก็รวมถึงทั้งการทำรงรักษาไว้ซึ่งการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนั่นเองโอเคครับนักเรียนครับ นี่คือแนวทางในการปฏิบัติตนตามรัฐธรรมนูญซึ่งเกี่ยวข้องกับสิทธิเสรีภาพและก็หน้าที่ ลองเช็คดูทั้ง6ข้อครับเราเคยได้มีส่วนร่วมในการทำข้อไหนบ้างนี่ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีครับที่เราเนี่ยจะมาปฏิบัติกัน จะรู้ได้อย่างไรครับว่าที่ครูแกงส้มสอนไปเนี่ยนักเรียนของครูแกงส้มจำคำสอนที่ครูแกงส้มบอกจำความรู้ที่ครูแกงส้มให้ได้เพราะฉะนั้นเช็คว่าจำได้มากน้อยขนาดไหนมาทบทวนความรู้กันครับผ่าน5ข้อต่อไปนี้ครับ มาดูครับข้อที่1ครับ ข้อที่1โจทย์ถามว่ากรณีนายกรัฐมนตรีสมาชิกรัฐสภาทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นสสหรือสวเนี่ยครับผมถูกกล่าวหาว่าร่ำรวยผิดปกติหรือกระทำผิดต่อตำแหน่งหน้าที่บุคคลเหล่านี้ครับจะต้องถูกพิจารณาคดีในศาลใด พูดเอาไว้แล้วครับแล้วก็สอนออกไปแล้วไม่รู้ว่าจำได้ไหมว่า คดีเกี่ยวกับความร่ำรวยผิดปกติคดีเกี่ยวกับการทุจริตต่อหน้าที่จะต้องขึ้นศาลถูกต้องครับเก่งมากครับผมก็คือศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองข้อนี้ตอบข้อที่4ครับผม เก่งมากนะมาต่อเลยนะไปต่อกันที่ข้อที่2ครับ ข้อที่2โจทย์ถามเด็กๆของครูแกงส้มว่า อำนาจหน้าที่ในการพิจารณาให้ความเห็นชอบเพื่อแต่งตั้งหรือถอดถอนบุคคลที่เป็นคณะกรรมการในองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญกำหนดไว้เนี่ยคือองค์กรใด ครูแกงส้มช่วยละกันแล้วก็ใบแต่จริงเรียนไปแล้วนะครับ องค์กรนี้ครับ มีหน้าที่ในการพิจารณาให้บุคคลเนี่ยดำรงตำแหน่งหนึ่งตำแหน่งใด คำใบ้ แล้วก็มีหน้าที่ในการพิจารณาให้บุคคลคนนั้นเนี่ยไม่ดำรงตำแหน่งหนึ่งตำแหน่งใด องค์กรนี้ครับรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ในบทเฉพาะกาลเขียนว่ามีทั้งหมด250คน แต่ถ้าในหลังจากพ้น5ปีไปแล้วจะเหลือ200คนโอ้โหครูช่วยขนาดนี้ต้องตอบได้แล้วไหมครับนั่นก็คือ สมาชิก วุฒิสภาหรือสวนั่นเอง ผ่านไปแล้วครับข้อที่2ครับ ไปต่อกันที่ข้อที่3ครับ ข้อที่3โจทย์ถามเด็กๆว่า เมื่อกล่าวถึงการถ่วงดุลอำนาจจะหมายถึงกิจกรรมการตรวจสอบขององค์กรใด การถ่วงดุลอำนาจการคานอำนาจซึ่งกันและกัน หมายถึงองค์กรใดครับ ครูแกงส้ม ถ้าจะช่วยนักเรียนครูส้มบอกไปเมื่อตอนต้นคาบจำได้ไหมว่าตุลาการถือเป็นอำนาจ ที่พิเศษและอิสระออกมาเพราะเนื่องจากว่าตุลาการคือผู้ใช้อำนาจตัดสินคดีความตามตัวบทกฎหมายที่ฝ่ายนิติบัญญัติตั้งไว้ เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อเป็นแค่ผู้ถือกฎหมายและตัดสินกฎหมาย คำว่าคานอำนาจในที่นี้จึงไม่อยู่ในประเด็นและข้อไหนมีตุลาการเราจะตัดออกเราจึงต้องตัดข้อที่เท่าไหร่ครับข้อที่1ข้อที่2และข้อที่4เพราะฉะนั้นครับเหลือเพียงแค่ข้อเดียวเท่านั้นครับคำว่าถ่วงดุลอำนาจก็คือนิติบัญญัติกับบริหารนั่นเอง ยังไงล่ะครับก็นิติบัญญัติเนี่ยถ่วงดุลอำนาจตรวจสอบฝ่ายบริหารด้วยการอภิปรายไม่ไว้วางใจตั้งกระทู้ถามและอภิปรายทั่วไป ส่วนฝ่ายบริหารถ้าหากเห็นว่าสภาเนี่ยการทำงานเนี่ยมันค่อนข้างจะลำบากหลายโครงการไม่ได้ถูกอนุมัติโดยสภาหรือมีแนวโน้มว่าตัวเองจะถูกตรวจสอบต้องการให้ ประชาชนเนี่ยเป็นคนตัดสินก็สามารถถ่วงดุลด้วยการยุบสภาเพราะฉะนั้นข้อนี้จึงต้องตอบข้อที่3ครับ ข้อที่4ครับโจทย์ถามนักเรียนว่า ข้อใดกันครับเป็นการถ่วงดุลอำนาจของฝ่ายนิติบัญญัติ ที่มีต่อฝ่ายบริหารเอ๊ะเพิ่งพูดไปเมื่อสักครู่นี้เองนี่ครับและถ้าฟังในสิ่งที่ครูแกงส้มพูดได้ เด็กๆครับ ทำยังไงดีอะระหว่างตั้งกระทู้ถามฝ่ายบริหารเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจยุบสภานิติบัญญัตินะ keyword คือนิติบัญญัตินะครับต่อฝ่ายบริหารนะ2คือยุบสภา3คือวินิจฉัยคุณสมบัติของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองและ4คือแต่งตั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงใดๆต้องตัดข้อ2ออกเพราะถ้าข้อ2จะต้องเป็นการควบคุมบริหารสู่นิติบัญญัติแต่เมื่อนิติบัญญัติควบคุมฝ่ายบริหารจึงต้องตอบข้อที่1ครับเป็นคำตอบที่ถูกต้องลูก เยี่ยมยอดครับและสุดท้ายของหน่วยการเรียนนี้ครับข้อที่5ลูกโจทย์ถามว่าข้อใดไม่ใช่แนวทางในการปฏิบัติตนตามรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับสิทธิ เสรีภาพและหน้าที่อย่างถูกต้อง ช้อยข้อ1บอกว่าเคารพสิทธิในความเป็นส่วนตัว ช้อยข้อ2ครับแสดงความคิดเห็นอย่างเสรีโดยไม่ต้องคำนึงถึงกฎหมาย ช้อยข้อ3ครับรู้จักปกป้องสิทธิของผู้บริโภคของทั้งตัวเองและก็ป้องกันการถูกรัฐเอารัดเอาเปรียบ สุดท้ายข้อที่4ครับมีส่วนร่วมในกิจกรรมของสังคมเพื่อทำให้มีโอกาสได้แสดงออกไม่ใช่โอ้โหชัดเจนมากขีดเส้นใต้รัวๆข้อไหนครับ ข้อที่ไม่ใช่แน่ๆขีดเส้นใต้รัวๆข้อ2ไงโดยไม่ต้องคำนึงถึงกฎหมาย แสดงความคิดเห็นอย่างเสรีนี่ถือว่าถูกต้องครับแต่อาจจะต้องมีการคำนึงถึงกฎกติกาของประเทศการแสดงความคิดเห็นโดย มีการปล่อย fake news ขึ้นมาหรือการสร้างวาทกรรมใดๆก็ตามเพื่อปลุกปั่นหรือนำข้อมูลเท็จเข้าสู่ ระบบคอมพิวเตอร์หรือนำข้อมูลเท็จเนี่ยสาดใส่คนที่เขาไม่ได้กระทำผิดนั่นหมายความว่ามีคนได้รับความเสียหายไม่ได้ครับแบบนี้จะต้องถูกลงโทษเพราะฉะนั้นการแสดงความคิดเห็นอย่างเสรีที่ว่าต้องคำนึงถึงกฎหมายด้วยเพราะฉะนั้นข้อนี้จึงต้องตอบข้อที่2ครับ เด็กๆทุกคนเยี่ยมยอดมากนะครับเราผ่านหน่วยการเรียนรู้ที่2เรื่องรัฐธรรมนูญกับการเมืองการปกครองไทยไปแล้ว หน่วยการเรียนรู้นี้ เป็นอย่างไรกันบ้างครับยากมากน้อยขนาดไหนอย่างไร แต่ถ้าหนูมาถึงจุดนี้ได้ครูก็มั่นใจว่าหนูเองเนี่ยก็ต้องเป็นหนึ่งใน คนที่เก่งแล้วก็เยี่ยมยอดมากๆเลยทีเดียว เราจะกลับมาเจอกันในการเรียนการสอนวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมครับกับครูแกงส้มใหม่ในคลิปถัดๆไปในหน่วยการเรียนถัดๆไปสำหรับวันนี้ครูแกงส้มต้องลาไปก่อน กับรายการ Aksorn Learn สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education